สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาเล่นเซต เอ่อ ไอดาบลอกับ กับหมัดก๊อตนะครับนะ ซึ่งเรียกได้ว่า เอ่อ น่าจะเป็นดาบดีที่ถูกลืมเลยแหละ ส่วนของแต่ง ก็จะเป็นนี่ ค่าพลังจะเล่นสายดาบนะครับ มามาเริ่ม ออกล่าหาเหยื่อกันเลย ไหนมีใครอยากจะ สู้กันบ้าง งั้นเราไปตรงโน้นดีกว่า น่าจะมีคนให้กินตับ อยู่ สองคนเลย เฮ้ย คนคนนั้น อุ้ยสามคนเลย แต่อย่าให้เขาทีมเราก็แล้วกัน มามามา อ๋อ คนหนึ่งอยู่ใน safe zone สองคนน่าจะกำลัง พี วี พี กันอยู่ พี วี พี ได้ไง โอ้โห พิษ แม่จะผม combo ได้ไหมเนี่ย พิษ มันงาน มันตึงมือมากเลยนะนั่น อืม มาจ้องจะเล่นคุณยุ ฮะ โอ้โห โดนแกงแบบสุดความสามารถจริงๆ มันน่าจะคิดแบบ ไอ้พวกนี้แกงฉันทำไม เออ ระเบิด เฮ้ย พิษ พิษเราต้องเล่นห่างๆ แต่พิษเนี่ย ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันช่วยให้เราเปิดไอ้นี่ได้เร็วเว้ย พิษมันอยู่ไหน โอ้โห บินไปไกลเกิน คือแบบ มันช่วยเราเปิดเผ่า วี ซี ได้ดีมากอะ โอ้โห พี่ นั่นบินไปอย่างนั้นคือแบบล่องลอยสู่ความว่างๆอันใกล้โพ้น อือหือ รีบจบ จบให้ไวครับ สวยโดนแช่ เดี๋ยวเราก็จะเปิดเขา แล้วก็ไป เอาเถอะ ระเบิดตูมมันก็คันไปซะ ปึ๊บ อืม มานี่ มานี่ โอ้โห ทีมนี่ว่า ทีมชัดๆเลย โอ้โห กำลังจะชาร์จอยู่ด้วย แล้วพิษมันก็จะ โอ้ ไม่ใช่พิษ ไม่ใช่พิษ ตกใจหมด รู้ว่าจะมีคนอื่นมายุ่ง แค่สองคนก็ไม่รู้จะเอาไหวไหม น่าจะเอาไหวเลย คนหนึ่งเวลตัน คนหนึ่งเวลไม่ตัน โอ้โห ดูท่าจะ ไม่ได้แล้วนะ โอ้โอ้ย โอ้ย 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 โอ้โห ว้าว แน่ นี่สินะเขาเรียกว่าพลังแห่งทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กช่วยได้เสมอ ผมจะ ค่อยๆจัดไปทีละคน เฮ้ยแต่ผมใกล้ปลดเผาได้แล้วนี่อาจจะแบบ สัก damage สักนิดนึงอะ ปิ้ว aimbot เข้าสิง กินค้างเข้าสู่โหมดกินค้างเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ เราต้องห้ามอยู่นิ่งไอ้น้ำแข็งเนี่ยห้ามอยู่นิ่ง อืม สวยสวยสวย โอ้โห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 เปิดทัน แม่ เกือบตายแล้วเรา มาเอาพระก่อนพระเลือดโลอยู่ มันเป็นดาบดีที่ถูกลืมแม่ last shot แม่ฆ่าเพื่อนตัวเองจิตใจทำด้วยอะไร last shot แบบโคตรด้าน ไม่รู้อะไรด้านแต่ด้านอ่ะ อืม อืม ตุ้มสวยโดนยิง injection shot มันน่าจะแบบเอ็งหักหลังเราได้ลงคอ อืออ้าวเปิดเหรอ เปิดเหรอ มันน่าจะเลือดร้อนนะเมื่อกี้ โดนเพื่อนหักหลังทีนึงก็คือแบบ โคตรไอ้นี่เลยโคตรหัวร้อน อุ้ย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 สามดาบสามดาบไอ้นี่สามดาบสามไม่ใช่สามดาบยูโรสามดาบสามดาบ อะไรวะสามดาบโซโลโซโล เฮ้ย ผมยังไม่มีนะเนี่ยอยากอยากหามากอยากมีมาก น่าจะดีถ้ามีในคอลเลกชัน โอ้ย ยู ไม่โดนสักนัดเลยนี่ นี่มันไอ้นี่มันดูท่าจะแม่นกว่าผมด้วยซ้ำ อยู่ไหนปะ What อ๋อ โอ้ยบอดเองยุ่งอะไร ฮะอืมเน้นๆก่อนหนึ่งดอก สวยตายแน่ๆอ่ะ เฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดามันเปิดเคนเป็นเหรอ เฮ้ยแต่ดีนะ ชื่นชมเลยคืออะไรรู้ไหมไม่เปิดร่างพระนี่คือรู้สึกดีมาก โอเค bye bye สวย แตกไปอีกหนึ่ง โอ้ นี่เพิ่งได้สองคิวนะเนี่ยดำเนินมาขนาดนี้แล้วคลิป แล้วเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่เลยนะครับก็เซิร์ฟนี้ก็ มีคนตึงๆอยู่นะ ห้าจุดแปด เผ่ามนุษย์เมื่อกี้เห็นวาร์ปมนุษย์อกพิษชิบกาย พิษ ตายแน่นอนมา ขอสักตัวหน่อยเซ่ พลาดตึงๆกดการพลาดตอนเที่ยงคืนปั๊บยิงสกัดกั้นไปก่อนโอ้โหสองตัวเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแตกเดี๋ยวขึ้นแตก ปิ้วไปก่อนหนึ่งดอกสวยพี่สวย มาไปจิตใจเด็กวัยวัยรุ่นเด็กเว้น เอาไปกิน โอ้โห มาไปสู้ดีกว่าเวนเนาะ บินอย่างเดียวเลย ผู้เล่นสายบินนี่ฝ่า เปิดหรือเปล่าอ่ะ อืม เปิดเหรอ ใครใช้เองเปิด โอ้โห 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 จู่ๆก็รู้สึกอยากกลับไปใช้กีตาร์บุ๊กแต่ใช้ แต่ว่าห้ามใช้แล้ว อุ้ย แม่น แม่นเกินปุยมุ้ย สามตัวเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย เอาอัดพื้น เอา ถ้าเข้ามาใกล้ก็คือโดนไอ้เนี่ย โดนนี่ฟาดก็แบบเต็ม เต็มกราฟเลย โอ้พลาด ถึงเฝ้าไม่ได้แล้ว เออ โอ้ เสียดายไม่ได้เล่นสายผล เมื่อกี้น่าจะเจ็บหนักอยู่ ถ้าได้เล่นสายผล นะ มันเล็งค่อนข้างง่ายเลยนะ สกิล X ของโกโก้ my god เจ็บ เจ็บหนักพอควรเลยแหละ เล็งดีกำลังดีเลยนะ ปิ้วไปก่อนหนึ่งดอกเลยพี่สวย โอ้เจ็บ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  เจ็บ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  อย่าลัดถอดกันดี ป้าเขาให้หนึ่งดอก เอ้ยอย่าลัด โอ้โห ดู เล่นผลดอแล้วยังลัด โคตรสุดยอด โดนแน่ มึงโดนแน่ ไม่ ขี้เกียจ เล่นผลดอ คือไม่ค่อยอยากจะเล่นกับไอ้พวกใช้ดออ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้ามันจะหนีอ่ะ มันหนีโคตรง่ายเลย นั่นมันโคตรไม่ชอบ ลืมไปไม่ได้ใช้อิเล็กทริคคอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ อย่าให้ได้เปิดเผ่า วี สี่ ก่อน อย่าเพิ่งอย่าให้ อย่าให้เราได้เปิดเผ่า วี สี่ ใช่ ป้าเขาให้หนึ่งดอก เนี่ยมันเล็งง่ายอ่ะ ผมบอกแล้ว ไอ้ดาบนี่มันเล็งโคตรตะละง่าย อืม เนื้ออย่างด่วน อย่าลัดกันดิโห ยูพีเองไม่เป็นหรอ ป้าเขาให้ มาเปิดเผา เฮ้ย อย่า อย่าไปตายไอ้ตัวนั่น ไอ้ตัวนั่นมันคือไอ้พวกใช้ผลดอ อย่าไปตายให้ไอ้พวกใช้ผลดอ เออเออเออเอาสกัดกั้นมันไว้ก่อน เฮ้ย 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 โอ้ อืม ฮึบ อืม ดูรัดมั้งเดี๋ยว อืม อย่าดูนะ เดี๋ยวมึงโดนรัดมั้ง อืม อืม ถ้าทุกดอกเราบอกเพื่อนจัด อืม ปิงอ่ะท่านผู้ชมมันปิงมาก โอ้ จะเล่นต่อได้ไหมเนี่ยเซิร์ฟนี้ปิงขนาดนี้แต่ผู้เล่นก็ลัดช็อตลัดช็อตกันอีก ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาเห็นลัดช็อตกันจัง อืม เออ โอ้ย อืม อีกดอกเดียว เออ สวย นี่มึงเออเหรอ มา มานี่ โดน หนึ่งดอกก้อน ไม่มีเผ่า วี สี่ แล้วยังมายุ่ง แต่ยังมาลัดช็อต หยามกันมาก หยามกันมาก โอ้โห เรียบร้อยเผ่า สี่หมด จบแล้ว ทีนี้มันจะรันยังไงมันก็แบบ สามารถรันได้แบบสบาย หายห่วง เอาไปกินหนึ่งดอก ปืนใหญ่บาซูก้าไปกินก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ปืนนี่หว่า โอ้ยโอ้ยแรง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  แรงมาก แรงมาก แรงสุดๆ แบบสุดบ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นสูงก่อน ขออนุญาตขึ้นสูงก่อน เอาไปกินหนึ่งดอกก่อน เน้นๆ โอ้ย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  ต้อง ต้องกดมันก่อนนะ ต้องกดมันก่อน สวย กดลงไปก่อน เออ เดี๋ยวขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน เฮ้ย สวย โดนได้ไงน่ะ โดนได้ไงน่ะ อืม เอาไปก่อนหนึ่งดอก ป้าเขาให้ เฮ้ย เคนค้างตลอดเลย ลืม ลืมปิด ลืมปิดเคนตลอดเลย เดี๋ยวนะเปิดทิ้งไว้ เวลามันตัดชาร์จอันนั้นแนะนำให้เปิดไว้เพราะมันหลุด เกิดมันฟุกโดนอะนะ เหนียวไกลไป เออ สวย เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันรอรัด รีบขึ้นก่อน เออ อยู่นานไม่ได้ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวตาย ป้าก็ให้ อุ้ย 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 โชคดี อืม ป้าก็ให้ เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย สวย มารอบสอง มา นี่ นี่ เอาไปก่อนหนึ่งดอก เอาไปก่อน ปากมา โอ้พวกดอนี่ โคตรเกลียดเลยพวกใช้ผลดอ คือผมเกลียดพวกใช้ผลดอแต่ในขณะเดียวกันผมก็ชอบใช้นะผลดอ มันหนีได้แล้วมันก็แบบเข้าไปแล้วก็เซตโยจากทางหลังโคตรเยี่ยม ไปสวยน่าจะน่าจะได้นะ เฮ้ยรีบมาที่ skill Z โอ้ skill Z อย่างช้า อืม อืม ปากไป โอ้โห โอ้โห last shot กันอีก โคตรน่าเกลียดเลย last shot กันเออเหมือนด่าตัวเองอะ <laughs> พูดทุกอย่างเข้าตัวเองหมด อืม มารอรัดมั่งดีกว่าเห็นเขารัดกันสนุกสนุก ไปเออมาจากไหนไม่รู้รัดกันสนุกสนุก มันการด่าตัวเองยังไงโคตรแนบเนียน อุ้ม โมจิโมจิเฮ้ยโอ้ ผลวิสาจเป็นผลที่ขัด skill ได้โคตรดีเลยนะ คือ combo ไม่ได้ถ้าไปอยู่ในในในโดมนั่นอะ ไป ปากไป ไอโด โอ้นี่จะมีคนมาแจมอีกเหรอแค่นี้ก็ตึงมือเกินไปแล้วนะ ไป มาอยู่ในโดมเลยก็ได้มา ไม่สนอยู่แล้ว เอาไปก่อนเน้นๆหนึ่งดอก ขอสักคิวก็ยังดีโอ้โห อย่างว่าแหละสักคิวมันไม่มีอยู่จริง ช่องเราสักคิวไม่มีอยู่จริงสวยมันแม่นมากอะ่ะมันน่าจะตัดเคนนะผมดูแล้วหรือพวกนี้มันไม่ได้เปิดเคนก็ไม่รู้เหมือนมันเหมือนมันเหมือนมันตัดเคนเลยอะความรู้สึกผม โดนกระแทกว่ะ ไอโดนกระแทก โอ้โหอย่าลั่น เอาดาบฟันแม่มเลยเหรอ อ่ะ โอ้โหโคตรรุนแรงไม่น่าเข้าไปอยู่เลย ตูมไปก่อนหนึ่งดอก อย่าหนีดิ คนตั้งโหด ปากมาให้ สวยแม่น สวย ขอให้โดน อีกหนึ่งช็อตโอ้มขัด skill เพื่อ เอ้ยอย่าละดิไก่ เออ ก็เรียกได้ว่าเซตนี้เป็นเซตที่ดีมากๆเลยนะครับนะ เนื่องจากเหมือน skill Z มันจะตัดเคนด้วยใช่ไหมใช่ไหม skill Z มันออกตัดเคนด้วยเดี๋ยวผมจะ ไปลอง search ใน ใน wiki fandom ของ blox fruits ดูนะ ก็ผมก็ได้ไป search มาแล้วนะครับนะเขาบอกว่ามันเนี่ยจะตัดฮาคิเฉพาะ skill X ของดาบโกโก้นะครับนะ แค่ skill X skill เดียว skill Z ไม่ได้ตัดเคนนะครับนะ มันบอกว่าเออ break instinct ก็เรียกว่าเป็น เป็น ซึ่งมันมันก็เล่นกับของโหดด้วยแหละเออมันเล่นกับของโหดก็คือโมจิ แล้วก็ฮิวแมน โกโก้เป็นเป็นดาบดีที่ถูกลืมนะครับนะอ่า ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับนะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ ก็เอาเป็นว่าเราจบกันแค่นี้นะครับนะ บาย